กู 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 เหนื่อย จู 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 กูโอ้ยเหนื่อย โอ้ยยกไม่ขึ้นแล้ว ครับ ครับ ทำอะไรครับ โอ้ยโอ้ย เหมือนเดิมวันนี้เหมือนเดิมอยู่กับพ่อเหมือนเดิมวันหยุด วันพืชมงคล อีแม่ไม่ได้หยุด ชี้ครับ อาชีพบายบายก่อนเร็ว บายบายก่อนเร็ว บายบายครับเร็วบายบายครับอ้าว บายบายครับ บายบายครับบายบายครับดิ บายบายครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องอาชีด้วยนะครับ นะครับนะครับ